นักข่าวอย่างไซมอนโจนส์นะครับผมก็เป็นนักข่าวของสื่อเมลสปอร์ตนะครับของประเทศอังกฤษออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมต้องการที่จะปรับเปลี่ยนนะครับผมหรือว่าขายนักเตะออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผมและมีการคาดการณ์ว่าจะมีการปล่อยนักเตะมากถึง 13 คนนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการเล่นแร่แปรธาตุนะครับผมแล้วก็เป็นการหลบนะครับไม่ให้แมนยูเนี่ยโดนกฎ Financial Fair Play ด้วยนะครับผมและนักเตะที่อยู่ใน Target นะครับผมเป็นตัวเลือก 6 ใน 13 คนนะครับผมที่อาจจะโดนขายออกนะครับผมหรือว่าปล่อยยืมตัวในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับผมก็มีแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับผมกัปตันทีมของเราเองนะครับ แล้วก็อารอนวานบิซาก้าอันนี้ผมไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวานบิซาก้าก็โชว์ฟอร์มดีกับทีมนะครับผมต่อมาก็เป็นแบรนดอนวิลเลียมนะครับผมที่ไปสูดเอาแก๊สหัวเราะนะครับผมในพื้นที่สาธารณะแล้วก็โดนจับกล้องได้ส่วนอเล็กเตเลสนะครับผมก็น่าจะขายขาดไปเลยนะเพราะว่าไม่มีส่วนร่วมกับทีมเลยนะครับในฤดูกาลนี้เพราะว่าเขานะครับผมถูกปล่อยให้กับเซบีย่ายืมไปนะครับผมแล้วก็จะเจอกับแมนยูในยูโรปาลีกด้วยนะครับต่อมาก็เป็นดอนนี่ฟันเดอะเบกนะครับผมอันนี้ผมค่อนข้างจะเสียดายมากนะครับผมเขาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับแล้วก็ได้รับอาการบาดเจ็บต่อเนื่องนะครับผมถึงแม้ในฤดูกาลนี้เทนฮากจะมานะครับผมคือแบบคนที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมานะครับผมกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งแต่ก็นั่นแหละครับเขาคือนักเตะกระดูกเปราะคนหนึ่งนะครับผมที่ได้รับอาการบาดเจ็บบ่อยเหลือเกินนะครับและคนสุดท้ายเนี่ยก็เป็นอองโตนี่มักซิยาวนะครับผมว่าอีริกเทนฮากเนี่ยน่าจะชอบอองโตนี่มักซิยาวนะครับผมแต่ผมว่าเนี่ยเทนฮากก็ยังต้องการหน้าเป้าที่เป็นเบอร์ 9 จริงๆนะครับผมหน้าเป้าที่ไม่ใช่สลับไปเล่นในตำแหน่งปีกนะครับผมนะครับนี่ก็เป็นนักเตะนะครับผม6ใน13 คนนะฮะที่อาจจะถูกปล่อยตัวนะครับผมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับผม